ที่โรงพยาบาลตำรวจพลตำรวจโททวีสินเวชวิธานนายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจร่วมกับคณะแพทย์ซึ่งประกอบด้วยศัลยแพทย์ระบบประสาทศัลยแพทย์ออร์โธปิดิกส์จักษุแพทย์และแพทย์ศัลยกรรมตกแต่งที่ทำการรักษาอาการของดาบตำรวจปิยนันท์ศรีเสื้อตำรวจทางหลวงที่ได้รับบาดเจ็บขณะปฏิบัติหน้าที่ประสบอุบัติเหตุถูกรถยนต์เก๋งชนจนบาดเจ็บสาหัสและถูกนำตัวมารักษาต่อที่โรงพยาบาลตำรวจเมื่อวานนี้ ดาบต้าเนี่ยนะคะหลังจากได้รับการผ่าตัดเปิดกะโหลกศีรษะข้างซ้ายแล้วก็ตัดเนื้อสมองส่วนหน้าบางส่วนออกไปขณะนี้ดาบต้าหรือว่าผู้ป่วยได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิดยังอยู่ในหอผู้ป่วยวิกฤต และผู้ป่วยยังคงใส่ท่อช่วยหายใจกับเครื่องช่วยหายใจอยู่มีสัญญาณชีพปกติสามารถลดยากระตุ้นความดันโลหิตได้ อย่างไรก็ตามยังไม่มีการตอบสนองทางระบบประสาท นอกจากนี้ยังตรวจพบการหายใจเองได้อยู่ค่าเลือดทั่วไปอยู่ในเกณฑ์ปกติค่าไตก็ปกติเหมือนกันส่วนเกล็ดเลือดที่ต่ำหลังได้รับเกล็ดเลือดขึ้นมาเกือบปกติ แล้ว ลมและเลือดในช่องปอดหยุดรั่วแล้วใส่เฝือกพยุงกระดูกขาขวาที่หักไว้เรียบร้อยแล้ว เลือดจากฐานกะโหลกร้าวหยุดแล้วโดยสรุปคืออาการคงที่นะคะสัญญาณชีพมีแนวโน้มดีขึ้นแต่อาการทางระบบประสาทยังไม่เปลี่ยนแปลงแผนการรักษา ต้องมีการเฝ้าระวังการบวมของสมองซึ่งอาจจะรุนแรงขึ้นในระยะ 4-5 วันนี้โดยยังไม่จำเป็นต้องผ่าตัดรอบ 3 ขณะเดียวกันหลังจากนี้ต้องเฝ้าระวังภาวะแทรกซ้อนอื่นๆอย่างใกล้ชิดเฝ้ากันแบบรายชั่วโมงค่ะ แพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจยอมรับนะคะว่าจากอาการที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ยโดยรวมสรุปคือยังหนักมากแต่ก็ยืนยันว่าโรงพยาบาลตำรวจมีศักยภาพเพียงพอและจะทำการรักษาอาการของดาบต้าอย่างดีที่สุด ส่วนจะต้องใช้เวลารักษากันนานแค่ไหนนั้นตอนนี้ยังไม่สามารถตอบได้คงต้องดูและคอยรักษาไปตามอาการอย่างใกล้ชิดค่ะ